แคนดี้ รากแก่น งานแต่งไม่จำเป็นอยู่ด้วยกันแล้ว แคนดี้ รากแก่น อัปเดตชีวิตว่าอาชีพหลักในตอนนี้คือแม่ค้าออนไลน์ พร้อมเผยว่าได้ผลตอบรับที่ดีมาก จนทุกวันนี้แทบจะเป็นธุรกิจจริงจังแล้ว ติดต่อหา partner หาแหล่งกระเป๋า ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้มาขาย อีกทั้งยังปรับพื้นที่ในบ้านเป็นโกดังย่อมๆอีกด้วย เจ้าตัวบอกว่า happy มากกับการขายของค่ะ จากที่เป็นสายช้อปปิ้งถึงขั้นว่าฟุ่มเฟือยเลย แต่ทุกวันนี้สิ่งเหล่านั้นนำมาต่อยอด เป็นเงินเลี้ยงตัวเองได้ในสถานการณ์แบบนี้ก็ดีใจค่ะ สำหรับความรักกับสาวหล่อกังฟูก็ happy ดี ปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้ว ยอมรับว่าเป็นสายมู ตอนปีที่ 3 ก็เคยหวิดเลิกกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นจะพยายามมีสติทุกครั้งที่เริ่มเสียงดังใส่กัน พยายามประคับประคองกันให้ดีที่สุด ออกปากชมหวานใจว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย อีกทั้งยังเติมความหวานให้กันอยู่ตลอดค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงานในความเป็นผู้หญิงลึกๆ ก็อยากมีโมเมนต์นั้น รอเขาเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน แต่ช่วงที่มีเรื่องพรบชีวิตคู่ออกมา หวานใจก็เคยถามถึงเรื่องแต่งงาน แต่ตัวเองก็บอกให้เขาไปถามใจตัวเองให้ดี ส่วนตัวแล้วยังไงก็ได้ เพราะที่ดูแลกันทุกวันนี้ก็ดีมากๆแล้วค่ะ